กระผมพลเรือเอกอดุงพันเอี่ยมผู้บัญชาการกองเรือยุทธการ และข้าราชการกองเรือยุทธการ ตลอดจนแขกผู้มีเกียรติ รู้สึกปลาบปลื้มและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ท่านผู้บัญชาการทหารเรือ ได้กรุณามาเป็นประธานในพิธีต้อนรับเรือหลวงช้างในวันนี้ กองทัพเรือได้ว่าจ้างบริษัท China Shipbuilding Trading Company จากประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีน สร้างเรืออเนกประสงค์ยกพลขึ้นบกขนาดใหญ่ สนับสนุนการปฏิบัติการเรือดำน้ำจำนวน1ลำ โดยวิธีรัฐบาลต่อรัฐบาล โดยลงนามในข้อตกลงจ้างสร้างเรือเมื่อวันที่ 9 กันยายน พุทธศักราช 2562 เพื่อรองรับภารกิจในการป้องกันอธิปไตย และรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเล โดยมีขีดความสามารถในการปฏิบัติการสะเทินน้ำสะเทินบก สนับสนุนการปฏิบัติการเรือดำน้ำ ปฏิบัติการรบร่วม การขนส่งและลำเลียงทางทะเล เป็นเรือบัญชาการและฐานปฏิบัติการในทะเล สนับสนุนการฝึกภาคปฏิบัติการในทะเลให้กับหน่วยต่างๆ ทั้งภายในและภายนอกกองทัพเรือ ตลอดจนภารกิจการค้นหา อพยพ และช่วยเหลือประชาชน ผู้ประสบภัยจากสาธารณภัยหรือภัยพิบัติต่างๆ ในทะเลและบริเวณชายฝั่ง เรือลำนี้มีความยาวทั้งสิ้น 213 เมตร กว้าง 28 เมตร กินน้ำลึก 6.8 เมตร มีระวางขับน้ำปกติ 19,058 ตัน สามารถปฏิบัติภารกิจต่อเนื่องในทะเลได้ 45 วัน พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานชื่อเรืออเนกประสงค์ยกพลขึ้นบกขนาดใหญ่ลำนี้ว่า เรือหลวงช้าง หมายเลข 792 โดยกองเรือยุทธการได้ดำเนินการคัดเลือกข้าราชการและทหารกองประจำการ เป็นกำลังพลประจำเรือ รวมทั้งสิ้น 196 นาย ประกอบด้วยนายทหารสัญญาบัตร 26 นาย นายทหารประทวน 135 นาย และพลทหาร 35 นาย เพื่อเดินทางไปรับเรือหลวงช้างณเมืองเซี่ยงไฮ้ ประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีน ตั้งแต่พฤศจิกายนพุทธศักราช
เดี๋ยว ลุงไปอยู่ฝั่งนู้นเหมือนกันเลย
2565 ที่ผ่านมา
ตอนนี้ไปไม่ไปได้
ทั้งนี้บริษัท CSPC ได้ดำเนินการสร้างเรือตามสัญญาและส่งมอบเรือหลวงช้างให้กับกองทัพเรือ เมื่อวันที่ 17 เมษายน พุทธศักราช 2566 โดยเรือหลวงช้างได้ออกเดินทางจากประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีน ตั้งแต่วันที่ 18 เมษายน พุทธศักราช 2566 ใช้เวลาเดินทางกลับจนถึงสัตหีบเป็นเวลา 7 วัน และเมื่อขึ้นระวางประจำการแล้ว เรือหลวงช้างจะสังกัดหมวดเรือที่ 1 กองเรือยกพลขึ้นบก กองเรือยุทธการ